ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Family Fun ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์อยุธยา
ไลออนปาร์ค
ไลออนปาร์คค่ะ
ไหน
เดี๋ยวเราจะไปเอาตั๋วกัน
ไปซื้อตั๋วกัน ไปเลย โหคนเต็มเลย วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมาก ซื้อตั๋วนะคะ คนเยอะเลย ผู้ใหญ่เท่าไหร่
ผู้ใหญ่สอง
อันนี้ราคาบัตรนะคะ นี่ก็ซื้อบัตรมาแล้วนะคะ คนละ150ส่วนเด็กใบละ50 บาทนะคะ เพราะว่าเด็กๆตอนนี้ก็สูงเกิน100 เซนติเมตร
พี่บายนี้ พี่พาอันนั้นคือของ
ไหนพายโชว์บัตรสิ หมดไป450 บาทนะคะ5 คน เดินเข้าสวนสัตว์นะคะ พึก
เรากำลังเข้ากันแล้ว
ป่าเดินดีๆค่ะ ไปเข้าไป
วันนี้เรามาที่ไลออนปาร์ค
ไป เข้ามาแล้ว ไปค่ะไปค่ะโอ้น้ำตกสวยจังเลย สวนสัตว์ ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะจะอยู่ใกล้ๆกับ วัดหลวงพ่อรวยนะคะหรือว่าวัดตะโกนั่นเองนะคะ ไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเอารถกอล์ฟกัน
มีรถม้าให้เช่าด้วยนะคะเนี่ย คันละ300 บาท รถม้า สำหรับใครเผื่อขี่รถม้านะคะ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะคะวันนี้ นกอะไรลูก ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นก
เป็นอะไรคะ
มันคือ
ตัวอะไรลูกถามพ่อสิ
ถามว่าเหรอ
ตัวอะไรอะ
พี่มันคือตัวอะไรอะ
สวย ขา
ทุกคนมันคือห่านค่ะ
ห่านเหรอคะอ๋อโอเค และจุดแรกนะคะจุดแรกเป็นอะไรพึก
ยีราฟครับ
ยีราฟเหรอ
จีราฟ
ยีราฟไหนเขามีอะไรขายบ้าง
แครอทอย่างเดียวพ่อหนูกลัว
เหรอไหนพ่อดูซิคืออะไร
อย่าพึ่ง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 นี่มาตรง
แครอทเหรอ
ครับ
โอ้เขามีแครอทขายให้ยีราฟเหรอพึก
นี่ไงยีราฟ
ไปไหนอู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มันมีลิ้นด้วย
ยีราฟ
เมื่อกี้ยิ้มกับหลาย
ยีราฟแบบใกล้ชิดมาก
ยีราฟ
ยีราฟ ยีราฟอะไรนะภูหวัดดี โอ้ เอา กลัวยีราฟ เอากลัวยีราฟเอาเพื่อเอาอาหารให้ยีราฟสิลูก
ไม่
เนี่ยเห็นไหมน้องพายเอาให้ เห็นไหมเพื่อก็อยู่ไกลๆแล้วก็เอาอาหารให้น้องสิลูก น้องหิวแล้วเห็นไหมน่ะ ไหนเอาให้น้องสิ
เอ๊ะ
เพิ่งกลัวเหรอ
ไม่หนูไม่ชอบแครอท
สังเกตดูถ้าใครมีตะกร้าน้องวิ่งเข้าหาทุกคนเลยนะ น้องหิว โอเค
แม่ขอดู
ไปกันพอแล้วค่ะ โอ้มีรถซาฟารีเข้าไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากใกล้ชิด กับน้องยีราฟอย่างใกล้ชิดข้างในนะคะ พึก นกอะไรน่ารักไหม
น่ารักมากเลยอ่ะห่าน
ห่านเหรอลูก
หรือว่าเป็ดก็ไม่รู้ฮะ
ห่านใช่ไหมน่ารักเนาะ
ห่านรวมกับเป็ดด้วย
<laughs> คือกรงของ
พอแล้วโชว์
ชะนีแก้มขาวนะคะ ดูน้องน้องก็จะแก้มขาวจริงๆด้วยนะคะ
ไปแล้วน้องหายไปไหนแล้ว
นู่นน้องไปเกาะอยู่ตรงนู้นแล้วนู่นเห็นไหมนู่น
นู่นข้างบนกำลังจะโดดลงมาแล้ว
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
โอ
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
้
เหมือนพ่อพา
พายชอบไหม
เหมือนพา
ชะนี
ตัวอะไรลูก
แก้มขาว
อะไรพึกตัวอะไร
ชะนีแก้มขาว
ชะนี
พันแก้มขาว
ชะนี
ฮะ อ่ะบ๊ายบายไป ลีเมอร์
หน้ามันน่ารักมากเลย
ฮะ
หน้ามันน่ารัก
น่ารักนักเลยเหรอไหนดูตาน้องสิอู้ ตาน้องโตเลยพึก
หมาป่าดีนะ
<laughs> น้องหลับนะคะตอนนี้น้องหลับ น้องหลับใช่ไหมพาย บ่อปลาช่อนอเมซอนนะคะ เป็นยังไงนะปลาช่อนอเมซอน
แม้แต่นิดเดียวเลยนะมันโหดมาก
ไหนดูปลาช่อนสิ ปลาช่อนอเมซอน โอ้ตัวใหญ่จังเลยปลาช่อนอเมซอน
โหดมากเลยนะแม่อย่าทำโทรศัพท์ตกนะ
รอ โอ้ ตัวใหญ่มาก
ลายไทยด้วยนะ
ไหน
นั่นนะสีน้ำตาลน้ำตาล
ไทยชายานนท์ครับ
โอ้ ม้าลาย น้องภูเรียกม้าลายเหรอลูก
ม้าลายมันยิ้มอยู่เลย
ภูเรียกม้าลายเหรอ อ่ะเรียกม้าลายสิ
หมามันกินข้าวอยู่ นู่นดูภูมันทำหน้ายิ้มเห็นปะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
คนเรียกม้าลาย ลายอะไรพึก
ม้าลายไม่มีชื่อ
หรอแต่เป็นม้าลายที่ไหน
แต่ว่ามันอยู่ แอฟริกาตอนตะวันออก
ไป โอ้อันนี้คืออูฐตัวโตมาก อูฐตัวโตมาก น้องพายตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ไม่รู้
อูฐไงคะ
แม่ดูน้องอยู่
ใช่น้องอูฐใช่ตัวโตมาก นะคะลิงกระรอกเป็นหน้าตาเป็นไงไปดูกันสิ ลิงกระรอกอ๋อ
ตรงที่มันงับขาหนูหนูเจอแล้ว
นี่ไง โอ้ยพายลิงกระรอกพาย
แม่รู้ไหมตรงนี้วิ่งไปขึ้นมา
อะไรนะคะ อ๋อช่างเขาไหนดูลิงกระรอกสินะ ลิงกระรอก
แม่หนูเจอตรงที่มันกัดกางเกงหนูแล้วค่ะ
เหรอ พายดูสิลิงเต็มเลยอ่ะลิงกระรอก
ใช่ทุกคน
ไหนเหมือนลิงไหม
เราเจอกระต่ายที่เรางับกางเกงเราแล้ว
เอาอยู่ตรงไหนล่ะ ไปดูสิ
ดูเที่ยงไหมล่ะ
ในรอบชิวอะไรลูก
อีกชั่วโมงหนึ่ง
พายภูดูอะไร
กระต่าย
ไหนกระต่ายแม่ดูสิ โอ้น้องกระต่ายเต็มเลย
นี่ทุกคนมาดูนี่สิ
ดีๆเดี๋ยวมันตก
น้องอยู่ตรงนี้
กระต่าย เพื่อนน้องพายกระต่าย
หาพักก่อนได้ไหมอ่ะ
ร้องว่าอะไรลูก
แบ
อุ้ยเป็นแกะกันทั้งนั้นเลย น่ารัก พายยืนตรงนี้สิแม่ถ่าย
แพะ
แกะกับแพะร้องเหมือนกันไหม
ไม่ฮะแพะร้อง แกะ
เอ้าแล้วแกะร้องไงอ่ะ
แพะ
เอ้าเหรอจริงอ่ะร้องงี้เหรอไหนแกะดูสิ แกะน้อย เต็มเลย โอ้ร้อนขึ้นลิงเต็มเลย ไป
ไปกัน
มาล่าพาโทเนียพาโคเนียนะคะลักษณะรูปร่างคล้ายกระต่ายนะ
บ้านแมว
แต่ว่ามีขาที่ ยาว
พานไปดูบ้านแมวกัน
ไปดูบ้านแมวกันทุกคน
มีแมวอยู่เหรอคะ
มันยืนมาตัวมันใหญ่กว่า
เสือตัวโตมาก
ลืมตาอยู่นี่
โอ้
ตัวใหญ่
กลัวไหมอะ
น้องหลับอยู่ฮะ
น้องหลับเหรอ
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกค่ะ
เสือเหรอคะน้องพาย
นู่นค่ะ
โอ้ เสือดาว กินอะไรกันคะ
ไอติมไอติม
กินไอติมร้อนเนาะ นั่งตรงนี้เย็นดีไหม
จะไม่เย็นได้ไงล่ะพัดลมบอลเริ่มเพิ่มขนาด
อ้าวจริงเหรอคะไหนดูซิ
ระวังมันหยดใส่เสื้อ
รอดูอะไรลูก
สิงโตหรือไม่ก็
การแสดงอะไร
เสือไม่ก็สิงโตเนี่ยฮะ
แสดงไลออน ไลออนคือ สิงโต
โต
อ่ะน้องพายรอดูอะไรลูก
รอดูเสือค่ะ
เขาแสดงสิงโตค่ะ รอดูแสดงสิงโต
สิงโตจะอยู่ในนี้
ไหน โอ
ไม่ได้อ้ยู่ในประตูนู่นน่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าศรีอยุธยาไลออนปาร์คก็ต้องแสดงอะไร สิงโต
น่ะแม่
ฮะ
มันออกมาจาก
ตอนนี้รอเวลานะคะอีกประมาณ
มันออกมาจากประตู
5 นาทีนะคะเขาแสดงประมาณเที่ยงตรงอะค่ะ
แม่มันออกมาจากประตู แม่
ตอนนี้เรามานั่งรอก่อนดูคนมานั่งรอเต็มเลย
มันออกมาจากประตูฮะ
รอดูก่อนจะออกมาจากประตูแล้ว บรรยากาศคนเต็มเลยนะคะ เขาเปิดเพลงให้ฟัง สนุกเลย ดนตรีสนุกนะ
ยายพูดแบบเนี้ย
แล้วมาแล้ว
แรกครับได้แก่น้องเสือโคร่งลายภาคหล่อสายพันธุ์ที่สองครับได้แก่น้องสิงโตสีน้ำตาลสายพันธุ์ที่สามค้รับได้แก่น้องสิงโตขาวนะครับ
แสดงเสือกับสิงโต มาแล ว โอ้ยเดินเต็มเลย
ดูสิแม่ มาไม่หยุดเลย
โอเคครับมาที่ทำการแสดงครับผู้ที่สองของเราก็คือน้องเสือน้องสิงโตเข้าที่เข้าประจำตำแหน่งให้เรียบร้อยกันเสียก่อนมิฉะนั้นแล้วนะครับอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ฝึกสอนของเราเองได้
แม่เขาตีน้องจะแสดงให้ดูเห็นปะน้องโดนไล่ให้ไปนั่งประจำตำแหน่งแล้วเพิ่ง
เฮ้ยนี่น้อง
โอเคครับเข้าที่ครับมีชื่อว่า
อ้าปากตัวเลข
ชอบไหมเพิก
น้อง กระถินนะครับตัวที่สามครับมีชื่อว่าน้อง ท้องฟ้านะครับตัวที่สี่ครับมีชื่อว่าน้อง ต้นน้ำนะครับตัวที่ห้าครับมีชื่อว่าน้อง
เฮ้ยต้นน้ำเที่ยง ตอนเที่ยงก็จะมีแสดง
ลักกี้ตัวที่หกครับมีชื่อว่าน้องจักรจันทร์ครับตัวที่เจ็ดครับมีชื่อว่าน้อง
น้ำเกณฑ์ จักรจันทร์มีน้องจักรจันทร์เหรอน้องอะไรอีกต้นน้ำน้องฟ้า
กระพีเอาตัวสุดท้องน้องสุดท้ายครับมีชื่อว่าน้อง ปีใหม่นะครับและนี่ก็คือชื่อเสียงในนามนะของน้องเสือน้องสิงโตทั้งหกตัวครับ
น้องปีใหม่ น้องอะไร น้องปีใหม่
ปีใหม่
ไม่ตกด้วย
น้องไต่เชือก
โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับน้องกระถินนะครับก่อนที่เราจะให้น้องกระถินนะครับได้เดินกลับอีกสัก
น้องกระถินตบมือให้น้องหน่อย
น้องกระถินเหรอ
หนึ่งรอบ วันมอ
ใช่
เพื่อนหนูก็ชื่อกระถิน เพื่อนหนูก็ชื่อกระถิน
โอ้
2 ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า นี่นะครับความสามารถความน่ารักของน้องสิงโต โอเคครับตอนนี้ไปเลยครับมาพบกันเลยนะกับฉากน่ารักน่ารักระหว่างน้องสิงโตและกับครูผู้ฝึกสอนวันนี้นะครับเขาจะมาก่อน
โอ้เสือขาวตัวใหญ่มากเลย น้องพายเสือขาวตัวใหญ่มากเลยดูสิ
ค่ะ
โอ้ต่อไปอะไรเนี่ย
งู
โอ้ไหนงู ตัวโตมากงูอะไรงูเหลือมลูก เขาบอกงูเหลือม โอ้ อันนี้อะไรอีกงูเหลือมเหมือนกันเหรอ โอ้ตัวโตมากเลยถ้ามันรัดเราเป็นไงเนี่ยตายเลยมั้งเนี่ยเหรอ
นี่ต่อไป งูเหลือง
งูเหลือมลูก งูเหลือม
โอ้
ต่อไปอะไรอีกอะ ฮะ ตัวอะไรลูกอันเนี้ย
งู
หาไม่เจออู้งูเหมือนกันเหรอ ไหนอะแล้วตัวมันอยู่ไหนล่ะลูก
นู่น
โอ้ตัวมันพาดอยู่นู่นนะ อะไร โอ้จิงโจ้ จิงโจ้มองใครลูก มองใคร จิงโจ้ไปแล้วนะ อะไรคะ
ช้า
ไปสิ สิไหนขับรถไปไหนกัน ไหนขับรถไปไหน
ขับรถไปกรุงเทพค่ะ
ไหนคนขับ โอ้ น้องพายต่อไปเป็นอะไรไปดูอะไร จระเข้ จระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็มใช่ไหมคะ ไหน อุ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
ตัวที่สองอยู่ตรงนี้เราจะมีสะพานตรงนี้ด้วยค่ะ
จระเข้
นี่อีกสองตัว
ถิ่นจระเข้โห เยอะเลย
สี่ตัว นี่ตัวที่สามนี่
เหรอ
ห้าตัว
เยอะเลยเนาะ
ตัว
เขาให้อาหารจระเข้สิ มันอิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ย มันไม่กระโดดอุ้ย
มันงับมับเลย คิดดูแล้วถ้าเป็นกระดูกศีรษะจะเป็นยังไง ถ้าเป็นแขนศีรษะ
น่าจะแตกเป็นเสียง
เจ็บน้องอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวมาทำเสียงสิ ฮะ อะไรคะ
คิดดูถ้ามันมองถ้าเป็น
เหรอ
คือที่แบบ บักเข้าไปอย่างนี้
ดูเสียงพายฟังเสียงจระเข้จะงับของนี้กำลังจะให้อาหารจระเข้กันนะคะ โอ้ยซื้ออาหารมาให้จระเข้ ไหนดูที่จระเข้จะมากินหรือเปล่า ฮะ มันไม่หิวหรือเปล่าพ่อ
ขยับแล้วมันขยับแล้ว พ่อมันขยับแล้วอย่าเพิ่งขยับมันขยับแล้ว
มันตามมาทีละนิดแล้วพ่อมึง
ทำไมตัวมันสีเขียวเลยอ่ะ เพราะพวกตัวมันสีเขียวเลย เฮ้ยโอ้โห ตัวอย่างกับน้ำพิษกายมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อมึงไปหลอกล่อมัน
อย่าพูดอย่า มันจะงับแล้วพ่อมันจะงับแล้ว
เฮ้ย
แต่ไม่โดนจับ
พ่อมึงไปหลอกล่อมันเนี่ย
อ่าฮะ
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว กินแล้วกินไก่แล้ว เอ้า
ได้แค่เนื้อ
ได้ครึ่งเดียว เออแบ่งคนละครึ่งเข้าท่า เข้าท่าไม่พึกแบ่งคนละครึ่ง
พ่อดูมันตัวดิ
พึกไม่ลองให้จระเข้กินมั่งอ่ะ
ไม่ได้ลูกเพราะว่าไม่งั้น
อันตราย
มันอันตราย
มันงับแรงมาก
เดี๋ยวมันดึงภูลงไปด้วย
นั่นน่ะมันจะเอาอีกแล้วมันกินแล้วน่ะ เฮ้ย ดูบอส
ที่ยัง โหมาเต็มเลยคราวนี้
พ่อตัวจิ๋วมาก
มาเต็มเลยคราวนี้
ไอตัวใหญ่กินพ่อไอตัวใหญ่กิน
มาเต็มเลยกลัวไหมลูก
พ่อ
กลัวไหม
แล้ว
กลัวไหมคะน้องพายกลัวไหม
พ่อมันอ้าปากค้างเลย
ภูกลัวไหม
ตรงนี้เหรอ
น้องภูกลัวไหม
ไม่กลัว
นู่นภูดูมาแล้วนู่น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 มาอีกแล้ว
ยืนตรงเก้าอี้ไหมล่ะ
นู่น พ่อให้ตัวน้อยกินสักก็ได้ดิเออตัวเล็ก จะได้มันจะได้ตัวโตๆไวๆ
ไปตรงหมาม้าไปตรงหมาม้า เดี๋ยวม้านี่ให้ตังค์
โอ้โห กินหมดเลยไหมตัวเนี้ย งับหมดเลยเนี่ย นกยูงนะคะนกยูงไทย นกยูงไทย ถ้าตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ แสดงจระเข้ค่ะ
ไหนล่ะ ไหน อู้จระเข้จริงๆด้วย เอาแล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ยใช่จระเข้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เป็นสถานที่แสดงจระเข้นะคะ
มีสามตัวเองอ่ะเอ้ยมีสี่ตัว
เดี๋ยวเขาก็แสดงบ่าย 2นะคะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ10 นาทีนะ
ครับก็เป็นทั้งสองนักแสดงเอกของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คครับตอนนี้จะทำการสิ่งใด นักแสดงของเราสองหมอก็ได้ ทำการแสดงมาจับจระเข้แสดงรอบนี้ก็เดินตรงเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ
แล้วตอนนี้เขากำลังทำอะไรอ่ะ
เขาไหว้ครู ไหว้ครูก่อนค่ะ
เริ่มแล้ว
ไหว้ครู
สบายสบายอาปากรัวพี่น้อง
เฮ้ยเขาจะเอาหัวเข้าปากจระเข้แล้ว
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆช่วงนี้ขอเสียงปล่อยครับคุณหมอ ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ครับค่อยๆหวาน
เขาจะเอาหัวเข้าปากจระเข้แล้วพายน้องพายดูนะเขาจะเอาหัวเข้าปากจระเข้เลยดู
หวาน อย่างนี้เขาเรียกจระเข้ยิ้มหรือเปล่าคุณหมอ
แล้วมันจมน้ำไหม
รอดูสิ
ยิ้มหวานไหมเนาะ โอ้โห ยิ้มหน้ากลัวเอ้ยเชี่ยวผู้หาข้างก็เกือบผ้า ค่อยๆครับค่อยๆถูกก่อนโอ้ เล่นศีรษะเลยเลยหมอ
เอาหัวเข้าไปแล้วทีนี้พาย
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆหมอ เอาอะไรเนาะ โอ้ยมีทั้งหมดกี่ซี่ โอ้ยตัวสองยา โอ้六十一个牙。สวัสดีครับ Good afternoon 你好ครับมาดูว่าคุณหมอเกียรติศักดิ์ของเราสวัสดีอย่างไร สังเกตที่มือนักแสดง5 นิ้วอยู่ครบ
เฮ้ย
อุ้ยนิ้วยังอยู่ไหม
เฮ้ย
โอ้ ยังอยู่ครับ
แม่สรุปมันไม่อยาก
พายกลัว
โอ้โห
กลัวเหรอลูก
นี่แหละครับลิ้นจระเข้
กลัวเหรอคะ
ลิ้นจระเข้ขนาดประมาณ2 เซนติเมตรครับติดกับเพดานได้
คนกลัว
ไปนะโบกมือบายบาย บายบายก่อนใจเย็นๆระวังแล้ว
เฮ้ย
นางหนี
เฮ้ยดำน้ำดำน้ำมันไปฝั่งแน่เลย
โอ้ยฮิปโป ฮิปโป เมื่อกี้อ้าปากถ่ายรูปไม่ทันเลยฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆโหใหญ่มากเลยลูก
อันตรายด้วยเหมือนจระเข้เด๊ะเลย
ฮิปโปตัวใหญ่มาก
ว้าว
อ้าปากแล้วว้า
แคปรูป แคปแล้วแม่รูปอ่ะ
แคปแล้วเหรออันนี้คือแคปเหรอ
ใช่ ใช่เนี่ยปุ่มถ่ายรูป
โอ้ฮิปโปตัวใหญ่ไหมภู เขาจะให้อาหารฮิปโปเห็นไหม
ลุกขึ้นมา
เป็นไรด้วยเหรอ
เขาจะให้อาหารฮิปโปแล้วเนี่ย ตัวใหญ่มากอ่ะ
เห็นในน้ำมันโผล่มาแต่แค่หัวไง มาขยับมาให้คุณยายเข้าดูมั่งเราไปแบ่งกันดู
เพราะว่าปากค้างอีกแล้ว
พาย
พายหลบกันค่ะ
หลบ
มีปลาด้วยแม่
โอ้ยโป
โปตัวใหญ่มาก
โหกินแตงโม
ฮิปโปกินแตง
เอ้ยมีสองตัวนี่
ไหน โอ้อยู่นู่นอีก
ผมคิดว่าแม่จับดีๆดีกว่านะจับแน่นๆเลยเดี๋ยวตก
ค่ะ เฮ้ย โปตัวใหญ่มาก
ผมคิดว่ามันกำลังจะอ้าปาก เอ้ยเฮ้ย หูหมุน
เนอะ
หูหมุน
หัวหมุนเหรอลูก
ใช่ฮะหมุนเฮลิคอปเตอร์เลย เสียงจระเข้มันไม่น่าจะดังขนาดนั้นมั้ง
โอ้ตัวโตจังเลยฮิปโป
โห
เห็นแต่ในน้ำดูเห็นแต่หัวมันนะ
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆเห็นไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวปลาก็กินแตงโม
ฮะ
ตอนแรก
ปลาก็กินแตงโม
เห็นพอเห็นแต่หัวคิดว่าแบบตัวไม่ใหญ่เลยแต่พอมันเดินขึ้นมาตัวมันน่าจะใหญ่นะ
โหตัวใหญ่มากเลยอะ
ว้
เฮ้ย
ว้
าดูมันอ้าปาก
แคปรูป
า อ้าปากรอ
พึกลงมาแปรงฟันให้มันหน่อย
ว้าย
ทำหูกระดิกอีกแล้วบึก
หูเฮลิคอปเตอร์เลย
พาย ลงไปขี่ฮิปโปไหม ไปไหม
ไปพูไป
น้องภู ลงไปขี่ฮิปโปไหม
เฮ้ย
เห็นแตงโมเลยอ่ะ
แตงโมเลยปะ
แม่
โอ้อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ปูลงมา
ลิง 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 red อะไรเนี่ย red face spider ลิง red face spider เป็นไงวันนี้
สนุกมากครับ
สัมภาษณ์ สนุกมาก ได้ดูสัตว์เยอะไหม
และ เยอะมากเลยฮะ
เหนื่อยไหมล่ะ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลย
ครับ
ชอบไหม
ชอบมากครับ
อ่ะแล้วสองคนนี้ทำอะไรเนี่ย
กินน้ำ
กินน้ำคลายร้อน
มีโชว์รูมเจ้าของด้วยครับ
กินน้ำกันใหญ่เลยหลังจากร้อนออกมา
มีโชว์รูมเจ้าของ สวนสัตว์ด้วยครับ
อือหือ
ก็วันนี้นะครับ ก็จบกันเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
ให้ด้วยนะครับ
<laughs>
วันนี้พวกเรา3P Family Fun ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เหนื่อยเลย